สวัสดีค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ระบายสีน้ำค่ะ ตอนภูชวนพิกเลตออกไปเดินเที่ยวด้วยกันค่ะ มาค่ะ อันแรกเลย มาระบายพิกเลตก่อนนะคะ เอาสีชมพูอ่อนก่อนนะคะ นี่ค่ะสีชมพูอ่อน อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ เดี๋ยวไปซื้อมาใหม่นะคะ มาค่ะ ทาไปเรื่อยๆนะคะ ผสมสีไม่เยอะนะคะ ขึ้นอยู่กับเรานะคะ ขึ้นอยู่กับภาพด้วยค่ะ มาแล้วค่ะ ลูกชายตัวแสบ
ทำเลยเหรอ
อัดคลิประบายสี
ระบายสีน้ำ
ไปเล่นกันถึงไหนเนี่ย
เล่นเล่นอยู่ในห้องหนูนั่นแหละ
อืม
หาไก่อยู่แล้วโหหาไก่ไม่เจอ
ว่าไงคะ
ครับ
อ่ะ
ครับ
หนูขอทาด้วยได้ไหม
ได้ครับ
นี่ไง
อืมมาม่าเบส
เนี่ยมาม่าเบสอะไปเอาไป
อืม โชว์คลิปโชว์มาม่าให้เขาดูดิ
อืม
อืมใบสีน้ำเหรอ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นสีชมพูเข้มค่ะ
อันนี้สีอะไร แม่หนูขอทำด้วยหนูคือ
เบส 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 ไม่เอาลูก
แม่ครับหนูอยากนั่งตักแม่
นั่งตักแม่แล้วแม่จะระบายยังไงครับ
สี
นี่นี่
สีหนู สีหนูนั่นน่ะ หนูได้ไปตั้งแต่เด็ก แม่อะไรอ่ะ
แต่ไม่เห็นมีสีเลย
แม่
นะเฮ้ยเบสกินไม่ได้กินไม่ได้
กินไม่ได้นะลูก
มันน้ำล้างคู่กัน เมื่อกี้เกือบยกดื่มแล้ว
อืม
เมื่อกี้อะไรอ่ะ น้ำผู้กันเหรอ
อืม
อืม ไปไปเล่นกันต่อไปเดี๋ยวฝนตกนะ ฝนตกไม่ได้เล่นวิ่งข้างนอกอะ
เล่นอีกแล้วบ้านเนี่ย
พี่ครับ
อืม
ทาไปเรื่อยๆนะคะสีชมพูนะคะ
ยังจริงไหมอ่ะ
สีชมพูเข้มนะคะ
ไม่ต้อง
อันนี้
เรียนยาวเลย
พี่กันดังเลย ไปเล่นกลางถนน
เล่นไม่ได้เดี๋ยวรถชน เฮ้ยอันเอ้ยไอ้เบส นี่ใบอะไรอ่ะใบใหญ่มาก
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
ลูกกับหลานนะคะ หลานหนึ่งคนกับลูกหนึ่งคนค่ะ วันนี้มีหลานมาด้วยนะคะ
โอ้
อืม
แล้วฝั่งนู้น
ปิดเทอมมาค่ะ ก็แบบนี้นะคะ
ข้างหลังต้นใบเหลือง
ปิดเทอมก็
ตัวอะไร
มีทั้งลูกมีทั้งหลานนะคะ
นู่น ใกล้ต้นสับปะรด
เลี้ยงกันไปค่ะ
อ๋อ รู้แล้วใบมะเขือลูก
อืม
อ่า เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นสีแดง สีแดงก่อนนะคะ
แม่ครับ
ระบายเสื้อหมีพูก่อนอะไรครับ
แม่คร
อะไรครับ
ับ แม่
ว่าไงเอ่ย
หนูอยากทำอ่ะ
เอาอันนี้ไปเล่นกับพี่เขาป่ะ เนี่ยถุงๆเนี่ยป่ะ เนี่ยป่ะ
แม่
เก็บไว้มันไม่ค่อยได้เท่าไหร่อ่ะ เนี่ยถุงๆเนี่ย เนี่ยเอาไปเล่นป่ะ ถุงอ่ะ เออ ดีๆดีๆ เอาถุงไปเล่นป่ะ เนี่ยถุงที่เป็นสีๆไปเล่นป่ะ ไปผสมน้ำค่ะ แล้วก็ไประบายค่ะ ทีนี้นะคะ ทีนี้จิ้มสีแดงนะคะ นี่ค่ะ สีแดง มาระบายเสื้อหมีพูกันค่ะ
เบสสันเจ้าเราพังอ่ะอุ้ย ของเจ้าทำพังอะไรไม่รู้พี่ไม่ได้ทำพังเลย
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ
โหใส่มาม่าโหใส่มาม่า เออลองกัดดู เป็นไง รสชาติ
อร่อย
ไม่เผ็ดหรอ
แม่หนูอยากกินต้มอ่ะ
กินแบบต้ม ก็แม่ถามหนูแล้วว่าหนูจะกินแบบดิบหรือกินแบบต้มหนูกินแบบดิบ เวลาแม่ต้มให้ทีไรหนูก็ไม่ค่อยอยากจะกินใช่ป่ะ ใช่ไหม
แม่หนูอยากกินอ่ะ
อืม ไปเล่นกับพี่เขาไปพี่ก็รออยู่ข้างนอกกันอ่ะ
แบ่งกัน
แบ่งทำไมอ่ะ ไม่แบ่งกันพี่กิน เอามาเนี่ย หมูมาเนี่ย แช่ไว้แป๊บนึงแช่แบบร้อนๆเลย นะ อร่อยไหม
เหนื่อยอ่ะมังกรเลยอ่ะ
หรอ
อืม
รสชาติแบบ
อืม
อืมอืมดีด้วย
อร่อยไหม
อืมร้านนี้เด็ดอ่ะ
อ้าว
ร้อนร้อน อันนี้คืออะไรเหรอ
หมู
ไม่รู้ว่าถุงลูกเนี่ย มันคือถุงลูก อันนี้คืออะไรเหรอ
หมู
โอ้ยเอาไป โอ้ อร่อยไม่แล้ว
ทีนี้สีแดงเสร็จแล้วนะคะ มาค่ะ ทีนี้ตัวหมีพูค่ะ ตัวหมีพูช่องนี้นะคะ ใกล้ๆกับสีน้ำตาลค่ะ อ่า ส้มผสมกับแดงนะคะ ตาลอ่อนๆ
ไม่ลองแล้วเป็นหนึ่งไปกินเลยอ่ะ
วันนี้ผสมสี แบบ น่าจะผิดไปหน่อยนะคะเนี่ย บอกแล้วถ้าพลาดก็พลาดเลยนะคะ
Chicken banana chicken
อืม
Chicken banana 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 chicken chicken
banana chicken banana chicken banana banana banana
Chicken banana
บางทีการผสมสีอาจจะผิดก็ได้นะคะเนี่ย
banana banana
ไม่เป็นไรค่ะ มีผู้เปลี่ยนแปลงได้
Chicken banana.
บางทีก็จำไม่ได้นะคะ
มันมาม่า
อาจจะลืม
ขอไปดูมาม่า
ไปแล้วนะ แล้วนะคะ ผิดได้เสมอนะคะ การผสมสี การผสมสีผิดนะคะ ผิดไปบานเลยค่ะ ผิดเยอะมาก อ่ะ ถ้าเรามาเปรียบเทียบอันเก่านะคะ สีนี้ อันเก่านะคะ สีนี้ แต่วันนี้มาผสมสีใหม่ เป็นสีนี้นะคะ
มันเป็นสีเหลืองไม่ใช่เหรอ
ครั้งแรกผสมสีได้สวยมาก
แม่สีแดงเหรอ
อืม
สีแดงเหรอ
ไม่ใช่ครับ
หมีพูสีอะไรอ่ะ อันนี้สีอะไร
อันนี้สีผสมครับ แม่ผสม
อ๋อ สีชมพู
สี สีแดงกับสีส้มผสมกันครับ
แม่หิวน้ำ
หิวน้ำเปิดตู้เย็นกินได้เลยครับ วันนี้ผสมพริกเล็ด สีพริกเล็ดได้สวย แต่วันนี้ผสมหมีพูไม่สวยนะคะ <laughs> ไม่สวยเลยนะคะ บอกแล้วค่ะ พลาดคือพลาดนะคะ พลาดก็พลาดไปไกลเลยนะคะ เอาค่ะ
หนูกินไปแล้ว หนูไม่ได้ยกมือยกมือยกมือ
พลาดก็พลาดไปไกลนะคะ
ไม่ลาเขาจะเรียกตัวยังไง ลาเราความอยู่ที่นี่นี่ก็ที่เรา
จะยกอย่างเงี้ย
พอ
จะให้ปาก คือแบบอยาก
น้ำหนักมือวันนี้ผสมสี พริกเล็ดสวยนะคะ แต่หมีพูไม่สวยค่ะ หมีพูสีไปเลยนะคะ การระบายสีน้ำ การผสมสีถ้าเพี้ยนก็เพี้ยนเลยค่ะ
ใส่ขวด เอาใส่ขวด
ปาก
เอาเลยนะ เฮ้ยเบส เวียดนามมาก
หนูกินเผ็ดได้เพราะหนูโตแล้ว ถ้าหนูโตแล้วเนี่ยแล้วหนูจะกินเผ็ดได้ไหม ใช่ไหม
ก็แล้วแต่ที่ตัวเองคิดอะ
หนูหนูโตแล้วหนูกินได้
ตอนนี้สองช่องเลยนะคะ ช่องนี้กับช่องนี้ไม่ต่างอะไรกันเลยนะคะ สีเกือบเหมือนกันค่ะ
หลบหลบหลบที่ตรงนั้น
เราเราหนูจะนั่งกิน
เอา
ข้างหน้านี้เป็นหน้าผาข้างหน้านี้เป็นหน้าเบลโอเค เฮ้ยข้างหน้านี้
วันนี้ผสมสีน้อยมากเลยนะคะ
หมุนหมุนหมุน
สีไม่พอ
หมุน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  แล้วข้างหน้านี้ก็เป็นหน้าผาหินที่มาเป็นหินไง และและข้างนี้ก็เป็นหน้าผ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 า
บอกแล้วค่ะ ระบายสีน้ำพลาดคือพลาดนะคะ
อันนี้ก็ทางเดิน
ไม่เหมือนสีไม้นะคะ
สามเก้าได้ และอันนี้ก็สามเก้า
สามเก้าทำพังไปเลยทำไปเลย
ใช่เหลือสามเก้าแล้ว อืม อืม อืม
สีชมพู เออหมีพูนี่น้ำตาลเข้มนะ แบบสีเข้มเลยค่ะ
หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสามสองสองหนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งสองหนึ่งสองสองหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
ห้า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 หกเจ็ดแปดเก้า
การผสมสีผิดเสมอนะคะ
เก้า
งวดหน้าเดี๋ยวเอาใหม่กันค่ะ
สองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสองสองหนึ่ง
หนึ่ง สองหนึ่งสองหนึ่ง
สองหนึ่ง มองแซ มองแซ
อ่า
มองแซ
สำหรับหมีพูห์เสร็จพอดีค่ะ
มองแซ
ต่อไปนะคะ เราด่วนแล้วค่ะ เราด่วนแล้วสิบแปดนาทีกว่าแล้วนะคะ
เล่นกองยาว
ทีนี้ต่อไปนะคะ
วันนี้
เป็นเอ่อ
เออเล่น
ต้นไม้นะคะ สีน้ำตาลนะคะ ต้นไม้กับพืชอ่า เอาไอ้นี่ก่อนก็ได้ค่ะหญ้าก่อนก็ได้ค่ะ
อะไรลิเกจบแล้วนะ
ไม่ใช่หญ้านะคะ นี่ค่ะ พุ่มไม้ พุ่มไม้นะคะ พูดผิด พูดผิดต้องขออภัยนะคะ พุ่มไม้ค่ะ ไม้สีเขียวอ่อนนะคะ
เมื่อไหร่ลิเกจะขึ้นโชว์เนี่ย
ก่อนเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวเขาทำเวทีก่อนเขาต้องเก็บกวาดเวทีก่อนนะ โอเคไหม เก็บกวาดเวทีเสร็จแล้วเขาแล้วลิเกก็มา พอลิเกไม่มาอดดู ฮิ ฮิ
ลิเกไม่มาเราก็เล่นกองยาว
ไม่ใช่
แป๊บนึงเออ
พี่เขาจองที่แล้วอ่ะ
ก็นะที่จองที่ตรงนี้ไงจะได้เห็นง่าย
เขาจองที่ อันนั้นอ่ะ มันเป็น มัน มันเป็นที่เด็กขึ้นไปดูได้ อันนั้นอ่ะเขาเตรียมไว้ให้แล้วนะที่ถ้าถ้าเด็กจะขึ้นอ่ะขึ้นไปได้เลย โอเคไหม
ลิเกขึ้นโชว์ยัง
ยัง
ทีนี้ต่อไปนะคะ เป็นประตู ประตูก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เอาต้นไม้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเอาต้นไม้ให้หมดก่อนนะคะ ต้นไม้ยังไม่หมด ต่อไปค่ะ สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาล
อย่าทำเวทีเขาพังนะ แต่เล่นในนี่ได้
ประตูสีน้ำตาลนะคะ
เล่นในนี่ได้เล่นท่าได้ แต่ห้ามขึ้นไปบนเวที เท่านั้นแหละ ห้ามห้ามขึ้นไปบนเวทีเดี๋ยวลิเกไปเอานะ
อ้าว นั่นแหละค่ะ นะไม่มีสมาธิจิ้มสีผิดนะคะ
โอเคไหม
เอาสีเขียวมาค่ะ
ตีกันกว่า
เอาสีน้ำตาลนะคะ ไม่ใช่สีเขียวนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว แล้วก็ทับได้ค่ะ ไม่เป็นไร เห็นไหมคะ ไม่มีสมาธิก็จะไปอย่างนั้นนะคะ
ลิเกขึ้นโชว์ยัง
คิดไปเรื่อยนะคะ
จะขึ้นแล้ว
เร็ว
น้ำมากนะคะ
ๆตึงตึงแฮะ
ตึงตึงเนี่ย
ผสมน้ำมาก
ตึงตึงป๊อก เร็วๆจะดูกองยาวแล้วเนี่ย
เร็วหน่อยสิตัวเองอ่ะกินเร็วๆหน่อยพี่เกจะขึ้นแล้วเนี่ย
ก็ขึ้นกันเลยก็ฉันกินอยู่เนี่ย
มาเลย เดี๋ยวรอลิเกก่อนนะ
แดะ
เดี๋ยวลิเกยังไม่มีมีดอ่ะ
ถ้าฉันกินเสร็จแล้วยังถ้าฉันกินเสร็จแล้วยังไม่ขึ้นนะก็แกโดน
ตึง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  ลิเกขึ้นแล้ว
อืม ดีดิ
ตึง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  ตึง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  นี่กระดาษพาพัน
โทษทีนะคะ ทำกล้องสั่น เดี๋ยวครบยี่สิบห้านาทีต้องหยุดก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาต่อ อี พี สองกันใหม่ค่ะ
ต้องเร่งเร็วกัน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 
ถ่ายลง TikTok หรืออะไรเหรอ
ใน YouTube
อืม
ครบยี่สิบห้านาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวไปต่อ อี พี สองข้างหน้ากันนะคะ